สวัสดีครับ ผมนายรัตศักดิ์สุภศาสตรานนท์นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ support ของบริษัท King Intelligent Technology นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ solution กับอุปกรณ์ของ TP-Link นะครับผมใช้กับ Smart TV นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะนำมาแนะนำเป็นตัวอย่างในวันนี้นะครับ จะเป็นรุ่น TL W R เจ็ดศูนย์สอง N นะครับ ซึ่งเป็น Nano Router นะครับ สำหรับอุปกรณ์รุ่นนี้นะครับผมเราสามารถเซตเป็นโหมดในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยได้หลายโหมดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ พี Mode Router Mode Repeater Mode Bridge Mode หรือ Client Mode นะครับสำหรับเมนูที่ผมจะแนะนำในการ setup วันนี้จะเป็นลักษณะของการทำเป็น Repeater นะครับ ซึ่งเราจะทวนสัญญาณจากอุปกรณ์ต้นทางมากระจายต่อนะครับผมแล้วสายแลนเนี่ยสามารถเสียบเข้ากับ Smart TV เพื่อที่จะใช้งานได้ด้วยนะฮะ ลำดับลำดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างการเชื่อมต่อกันก่อนนะครับสำหรับฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นในส่วนของ Smart TV นะครับผมนำสายแลนเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ TL-WR เจ็ดศูนย์สอง N นะครับ แล้วก็ให้เอาสายแลนก่อนที่จะเอาสายแลนเสียบเข้า Smart TV นะครับ เราต้อง setup ก่อนนะฮะให้เอาเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เสร็จแล้วไปตรงนี้ครับ คลิกขวาตรง Open and Network Sharing Center นะครับ เราเลือกที่ choice ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วจะมีปรากฏหน้าต่าง Network and Sharing Center นะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ Local Area นะครับ คลิกที่ Property ครับ ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับผมให้หา Internet Protocol เวอร์ชันสี่นะครับผม ทำไฮไลท์นะครับ ให้คลิกทีหนึ่งแล้วก็คลิกที่ Property ครับ ถัดจากนั้นนะครับจะมี หน้าต่างเด้งขึ้นมา ตรงนี้นะครับให้ติ๊กเป็น use the following เสร็จแล้วให้ใส่ ไอ พี address เข้าไปนะครับ ซึ่ง ไอ พี address เนี่ยให้ใส่เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์ จุด เอ็กซ์ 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 นะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้ตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสองห้าสาม นะครับ ตรงนี้จะเป็น ไอ พี class เดียวกับตัวอุปกรณ์นะครับ เพื่อที่จะเข้าไป setup ก่อนนะฮะ เมื่อใส่ ไอ พี เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็โอเคอีกรอบหนึ่ง close ถัดจากนั้นให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ไอ พี address ของอุปกรณ์นะครับ ค่าเดิมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดสองห้าสี่ ครับ นะครับ เมื่อเราใส่ ไอ พี address นะครับผมเข้าไปเสร็จแล้วให้กด enter นะครับ จะปรากฏหน้าต่างให้เราใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ อาจจะใช้เป็นแอดมินกับแอดมินตัวเล็กทั้งคู่นะครับ เสร็จแล้วให้กดเข้าสู่ระบบครับ ทีนี้จะเข้าไปหน้า config ของตัวอุปกรณ์นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้เซตเป็นแบบ Quick Setup นะครับ ผมจะง่ายหน่อยนะครับ โดย choice ให้เลือกนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ บรรทัดที่สอง ถัดจากนั้นนะครับให้ทำการคลิก Next ครับ เมื่อเราคลิก Next ไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีโหมดให้เลือกอยู่ ห้า โหมดด้วยกันนะครับ ก็จะมี เอ พี นะครับผม ตรงนี้เอาไว้สำหรับทำเป็น Access Point นะครับ อันดับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เอ พี Router นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับทำเป็น อุปกรณ์ที่เป็น router นะครับ ส่วนอันที่สามนะครับจะเป็น Repeater ซึ่งเราจะมาเซตในเมนูนี้กันนะครับ อันที่สี่เนี่ยจะเป็น Bridge Mode นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ส่วนอันที่ห้าจะเป็นในส่วนของ Client Mode นะครับ อันนี้เอาไว้สำหรับ Connect Wi-Fi มาแล้วเอาใช้งานเป็นสาย LAN นะครับ แต่ผมจะแนะนำให้ใช้เป็นในส่วนของโหมด Repeater นะครับ เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้ง LAN ทั้ง Wireless เสร็จแล้วคลิก Next ครับ ถัดจากนั้นนะครับให้คลิกที่ Survey ครับ เมื่อคลิก Survey เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้หาสัญญาณนะครับที่เราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นสัญญาณของ เอ ดี เอส แอล Wi-Fi ต้นทางนะครับ ที่เรา มีอยู่แล้วในบ้านนะครับ เมื่อเจอชื่อสัญญาณของเราเสร็จแล้วก็ทำการ คลิก Connect นะครับ ด้านขวามือ นี่ครับจะปรากฏ เอส เอส ไอ ดี และ แมค Address ขึ้นมานะครับ ถัดจากนั้นนะครับ ถ้าเรามีการตั้ง Security หรือรหัสผ่านของ Wireless นะครับ ตรงนี้ก็ต้องตั้งให้ตรงกับต้นทางนะครับ เมื่อเลือกในส่วนของ Authentication Type แล้วนะครับ ก็ให้ใส่รหัสให้ตรงกับต้นทางนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ Security ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเป็น ดับเบิลยู พี เอ พี เอส เค นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Next ครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อเราคลิก Next เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการคลิก Reboot นะครับผมเพื่อเสร็จสิ้นการ Setup นะฮะ มี Pop up เด้งขึ้นมาก็ให้กดโอเคได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้อุปกรณ์ทำการ Reboot จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ เว็บเบราว์เซอร์เนี่ยจะ refresh กลับมาที่หน้า status นะครับ หลังจากที่ reboot เสร็จเรียบร้อยนะฮะ กลับมาแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำให้เซตอีกนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของ Network นะครับ ตั้งให้ ไอ พี ของอุปกรณ์นะครับ อยู่คลาสเดียวกับตัวโมเด็ม router นะฮะ ตรงนี้ผมแนะนำนิดนึงเพราะว่าถ้าหากครั้งต่อไปเราจะมา setup เนี่ยจะได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยตรงนี้นะครับ เปลี่ยนให้เป็น หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แป จุดหนึ่งจุดสองห้าสี่ ครับ เพื่อที่จะ การ setup ในครั้งต่อไปนะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่าเราต้องการที่จะเข้าไปหน้า interface นี้นะครับ จะได้เข้าง่ายขึ้นนะครับ กดตกลงครับ อุปกรณ์จะทำการ reboot อีกรอบนึงนะครับ เสร็จแล้วรอสักครู่หนึ่งฮะ อุปกรณ์จะทำการ refresh เว็บเบราว์เซอร์อัตโนมัตินะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้ไปที่ Network and Sharing Center ครับ เมื่อกี้ที่ผมอ่า restore หน้าลงมานะฮะ แล้วไปที่ Local Area Connection ครับ เพื่อที่จะไปปรับ ไอ พี นะครับ ให้เป็น Obtain หรือ Automatic ไว้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้นี่ที่เรา fix ไว้นะฮะ โดยเข้าไปที่ Property ครับ ทำไฮไลท์ที่ Internet Protocol เวอร์ชันสี่ นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ Property ครับ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี ไอ พี address และ ดี เอ็น เอส นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Obtain and ไอ พี Automatically นะครับ ให้ติ๊กด้านบนทั้งสองเมนูเลยนะครับ ทั้ง ไอ พี address และก็ ดี เอ็น เอส นะครับ ถัดจากนั้นก็กดโอเคได้เลยครับ แล้วก็ close นะครับผมให้หน้าต่างที่แสดงขึ้นมาเนี่ยหายไปนะฮะ เพื่อที่จะจะให้เครื่องคอมพิวเตอร์เราจำค่าที่เราเซตเข้าไปใหม่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการ setup นะครับผมการใช้งานอุปกรณ์สำหรับ TL-WR เจ็ดศูนย์สอง เอ็น นะครับใช้กับ Smart TV นะครับผมการ config เบื้องต้นเนี่ยผมจะใช้เป็นโหมด Universal Repeater นะครับหรือว่าโหมด Repeater ทีนี้ผมจะลอง test ดูนะครับว่าออกอินเทอร์เน็ตได้ไหมนะครับ ตอนนี้เข้าเว็บไซต์ Google ได้นะครับ เข้า Facebook ได้นะครับผม สำหรับการตั้งค่านี้นะครับ หากท่านไหนเห็นดูตัวอย่างจากวิดีโอคลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจนะครับ สามารถโทรสอบถามฮอตไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 นะครับผม หรืออาจจะตั้งคำถามไว้ในโซเชียล network ก็ได้นะครับ ที่ Facebook TP-LINK Thailand นะครับผมสำหรับท่านไหนที่ต้องการเบอร์ตรงกับผมนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า สี่ หก เก้า ห้า นะครับ ผมขอจบการบรรยายการยกตัวอย่างกับวิดีโอคลิปที่ใช้ในโซลูชันของ TP-Link นะครับผมที่เป็นตัว TL-WR เจ็ดศูนย์สอง เอ็น กับ Smart TV ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ